ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนหนูก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาด SET rebound วันแรกนะครับบวก ยี่สิบหกจุดสองเก้า ครับอยู่ที่ หนึ่งห้าห้าเก้าจุดห้าศูนย์ แนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ หนึ่งห้าสามเก้าจุดสี่หก นะครับตรงนี้แนวต้านจะเป็น หนึ่งห้าหกเก้า นะครับ หนึ่งห้าหกเก้า ก็คือ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ถ้าเบรกหนึ่งห้าเจ็ดหก ได้ก็ลุ้น rebound นะครับสำหรับเซตครับต่อไปเป็นเซตห้าสิบ เซตห้าสิบบวก สิบแปดจุดเก้า เท่าไหร่จุดเก้าห้า
เก้าห้า
นะครับอยู่ที่ เก้าสี่ห้าจุดเก้าห้า ครับแนวรับจะเป็น เก้าสามหนึ่ง เนาะตรงนี้นะ
ค่ะ
ครับแนวต้านจะเป็น เก้าสี่แปด ครับถ้าเบรกได้ตรงจุดนี้ เก้าห้าห้า เก้าห้าหก ครับก็จะลุ้น rebound ครับสำหรับเซตห้าสิบครับกลับไป
ค่ะ
time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งหลีไทยครับตัวที่หนึ่งครับ แอล เอช
แอล เอช ราคา แปดบาทหกสิบห้าสตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ
เอาตัวนี้มันติดสแกนรูปแล้วนี่ใช่ไหม
ได้
ก็ยัง run ต่อนะครับมี volume เข้าแล้วก็ volume เข้าท้ายตลาดแล้วก็ดันขึ้นไปแล้วก็ลงมาปิด พยายามยืนระยะนะถ้าดูแบบนี้นะครับทรงหุ้นก็จะเป็นทรง rebound นะครับเพราะว่ามี volume เข้ามาสามวันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็จุด rebound แรกจะเป็นตรงนี้ครับ แปดจุดแปดศูนย์ ถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้น เก้า บาทนะครับสำหรับ แอล เอช ครับ
แอล เอช เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทค่ะ
ถ้าดูทรงเขาจะสวยๆนะลุ้น rebound นะครับเส้นสองร้อยก็จะเป็น
ใช่ เก้าบาท
ตรงนี้ครับซื้อเข้า สี่สิบเก้า ล้านแล้วก็ขายออก สี่สิบ ล้านนะครับมี เอ ที ซี นะครับ สิบสี่ ล้านนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ เอ ดี เอ็กซ์ สี่สิบแปด อาร์ เอส ไอ สี่สิบ ครับก็ลุ้นว่าจะ rebound ชัดเจนนะ
ค่ะ
สำหรับ แอล เอช ครับ
แนวรับ แปดบาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน แปดบาทเก้าสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าบาทถ้วน แล้วก็มี Big Lot เข้าจำนวน ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ครับตัวต่อไปนะ
ค่ะ
บี อี เอ็ม
บี อี เอ็ม ราคา แปดบาทสี่สิบสตางค์ บวก ยี่สิบสตางค์ค่ะ
เอาตัวนี้ติดสแกนไปวันก่อนใช่ไหม
ก็ติดเหมือนกัน ใช่
ตอนนี้ปิดโดดนะครับเหมือนมี volume เข้าท้ายตลาดตรงนี้นะครับ volume ก็ banker ก็ทยอยขึ้นเป็นทางขึ้นเขานะครับก็น่าสนใจเหมือนกันครับ Time Frame Day จะเป็นทรง rebound แบบนี้ครับมี volume เข้า มาหลายวันแล้วนะครับตรงนี้ก็
ค่ะ
ทยอยตีกลับเหมือนกันนะครับจะมีจุดเบรกแรกไปรอตรงนี้ แปดจุดหกห้า ครับแล้วก็ ลุ้นขึ้นไปเก้า
เก้าบาท
บาทก่อนนะครับสำหรับ
ค่ะ
บี อี เอ็ม ครับ
บี อี เอ็ม เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สามร้อยสอง ล้านบาทค่ะ
volume ซื้อเข้า สิบเจ็ด ล้าน ขายออก แปด ล้านนะ
ค่ะ
แล้วก็มี เอ ที ซี สิบแปด ล้าน ยังไม่มี เอ็น วี ดี อาร์ นะครับสำหรับ บี อี เอ็ม นะครับ
แนวรับ แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ แนวต้าน แปดบาทหกสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็มี Big Lot เข้าจำนวน เจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ
บี อี เอ็ม นี่นะ
ใช่
โอเคตัวต่อไปครับ
ว่า
ว่า
ว่าราคา สี่บาทสี่สิบแปด สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ
โดดขึ้นไปที่ สี่บาทห้าสิบ แล้วก็ลงมาปิดที่ สี่จุดสี่แปด นะครับ ตามที่พ่อพูดไว้อะถ้าเขาเบรก ถ้าเขาเบรก สี่บาทหกสิบแปด ไม่ได้นะ อาจจะเป็นขาลงนะ
ค่ะ
ครับ ก็ ก็ยังลังเลอยู่นะครับ ยืนลังเลอยู่ว่าจะไปยังไงนะครับ อันนี้อันนี้ก็ทิ้งลงมาแล้วก็ดันกลับขึ้นไป พยายาม sideway สะสมเพื่อที่จะขึ้นไปเบรกที่ สี่บาทหกสิบแปด นะครับ
ค่ะ
ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อครับ แต่ จุดที่เป็นข้อสังเกตก็คือว่า volume ซื้อเข้าน้อยลงนะ
ค่ะ
ถ้าดูตรงนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับว่า
ค่ะ วาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สี่บาทสี่สิบ สตางค์ แนวต้าน สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ค่ะ
ครับตัวต่อไปนะ
ค่ะ
บ้านปูครับ
บ้านปูราคา แปดบาทหกสิบห้า สตางค์ บวก ยี่สิบสตางค์ค่ะ
ตัวนี้ก็ลุ้น rebound นะครับ มี volume ทยอยเข้าแทบทุกวันนะ ถ้าดูทรงแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ขึ้นไปสูงสุดที่ แปดบาทแปดสิบ แล้วก็ลงมาปิดที่ แปดบาทหกสิบห้า นะครับ ตรงนี้ volume ทยอยเข้าเหมือนกันนะครับ ต้องไปดู Time Frame Day เขาจะดูสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็คือ rebound กลับขึ้นมานะครับอ่า
รอเบรกที่ เก้าบาท
เราเบรกที่ เก้า บาทนะครับ เป้าต่อไปนะครับ เก้าบาท
ค่ะ
volume ทยอยเข้าครับ
บ้านปูเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง ล้านบาทค่ะ
เมื่อวานนี่ตัวที่ติดสแกนเราก็คืออะไรนะ บ้านปูวอลเลนห้าวันนี้ก็เดินทางดีนะ
บ้านปูวอลเลนห้า ค่ะ
ครับ มี volume ซื้อเข้านะครับ หนึ่งร้อยสอง ล้านนะครับ ขายออก หกสิบสี่ ล้าน แล้วก็มี เอ ที ซี สิบแปด ล้านนะครับสำหรับบ้านปูครับ
บ้านปู
ตัวแม่นะครับตัวนี้
แนวรับ แปดบาทห้าสิบห้า สตางค์ แนวต้าน แปดบาทแปดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็ เก้า บาทค่ะ
ลุ้นไป เก้า บาทนะครับสำหรับบ้านปูนะ
เราต้องยืน ยืนให้ได้ด้วย
เราดู warrant เขาด้วยนะ warrant เขาก็ยังไปดี
ใช่
แต่ว่า พอมันติดแล้วเราก็ไม่พูดต่อฝากเพื่อนดูต่อเพราะว่าหุ้นมันไปแล้วมันก็อาจจะขึ้นทรง overbought ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวต่อไปครับสิริ
สิริราคาหนึ่งบาทแปดสิบแปดสตางค์บวกสี่สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ลุ้นไปเบรกสองบาทถ้าเบรกไม่ได้ก็อาจจะหล่นนะสำหรับพ่อนะแต่ว่ามันเป็นหุ้น
ใช่
ที่เป็นพรรค ว่าที่รัฐบาลนะก็ <laughs> น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
มีโบแดงด้วย
ครับ
ก็ลุ้นเบรกสองบาท
ภาพรวมครับภาพรวมก็เป็นแบบนี้ครับขึ้นแท่งไปสองวันแล้วนะก็เสี่ยงย่อเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ไปลุ้นสองบาทถ้าเบรกสองบาทได้ก็ลุ้นไปต่อครับสำหรับซีริครับ
สิริเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ
อืม แนวรับ
แนวรับ หนึ่งบาทแปดสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ
สิริมี volume ซื้อเข้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านนะครับขายออกหนึ่งร้อยห้าล้านนะครับแล้วก็มี เอ ที ซี สิบเจ็ดล้านนะครับมันยังไม่มี
ค่ะ
เอ็น วี ดี อาร์ ครับแต่ว่าจุดที่ไม่ค่อยสวยก็คือ ไอ เอส ไอ จ่อเข้าโซน overbought เหมือนกันครับสำหรับสิริครับมี เส้นสองร้อยวันก็คือ เบรกไปนานแล้วนะครับที่หนึ่งบาทห้าสิบเก้า
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปนะครับก็คือเวฟ
เวฟราคา ยี่สิบเอ็ด สตางค์บวก สอง สตางค์ค่ะ
เวฟลุ้นไปเบรกที่ยี่สิบหกสตางค์นะครับถ้าเบรกถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับแต่ว่า จุดที่ น่าสนใจก็คือว่าเขามี banker เขา ครับตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่า จะออกส่งไปยังไงครับแต่ว่าที่เขามีข่าวก็คือเขาเปลี่ยน sector ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เราพูดข่าวเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
ครับ
เวฟเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ครับ จุด
แนว
อ่าจุดที่น่าสนใจ
แนว โอเค
<laughs> จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือเขามี volume เข้าหกสิบเก้าล้านใช่ไหม
ใช่
ก็ถือว่าไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นหุ้นสตังค์นะครับแล้วก็ เอ ที ซี ยี่สิบสี่ ล้านนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับว่า
ก็
แล้วก็ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันแล้วด้วยนะครับเส้นสองร้อยวันเขาจะเป็นสิบเจ็ดสตังค์นะครับสำหรับเวฟบาเว
ใช่ เวฟ แนวรับ สิบเก้า สตางค์ แนวต้าน ยี่สิบสาม สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ยี่สิบหก สตางค์ค่ะ
ต่อต่อไปนะ
ค่ะ
ก็คือ เอ็น อี อาร์ เนอะ
เอ็น อี อาร์ ราคา สี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ บวก สิบหก สตางค์ค่ะ
เอ็น อี อาร์ ลุ้น rebound นะครับแล้วก็ยังเป็นหุ้นอยู่ในกลุ่ม ปันผลดี
ค่ะ
ปันผลดีเหมือนกับบันปูเหมือนกับ แอล เอช พวกนี้นะครับ
อืม
ก็ ออกมาส่งวันนี้ เราพูดหุ้นอะไรไปมันก็สวยหมดเพราะว่าเซ็ตมัน rebound
ใช่
ครับ Time Frame Day จะเป็นแบบนี้ครับ จุดต่ำสุดจะเป็น สี่จุดสี่สอง นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมา สอง วันนะ
ค่ะ
ก็ลุ้นไป rebound กลับครับ จุดแรกที่ลุ้นเบรกก็คือ
ห้าบาท
ห้า บาทครับ ลุ้นเบรกกลับ ห้า บาท แต่ว่าต้องเบรกต้องเบรกแถวแถว สี่จุดเจ็ดศูนย์ ให้ได้ก่อน สี่จุดเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดหก ครับให้ได้ก่อนถึงจะถือว่าลุ้น rebound นะครับสำหรับ เอ็น อี อาร์
เอ็น อี อาร์ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value และดีอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
แนวรับ สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ แนวต้าน สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ แล้วก็ เอ็น อี อาร์ มีค่ะว่าวิ่งแรง สี่เปอร์เซ็นต์ เก็งผลงานไตรมาสสอง เติบโตต่อเนื่อง แล้วก็มีปริมาณการซื้อขายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ข่าวจาก Stock Focus News ค่ะ
ก็เป็นหุ้นเป็นข่าวส่งคาดการณ์
ใช่
คาดการณ์สำหรับพ่อก็จะเป็นยังไม่น่าสนใจ ถ้าเป็นแบบถ้าเราฟังข่าวนะ ถ้าเป็นข่าวคาดการณ์แบบนี้ก็ยังไม่น่าสนใจ ต้องไปว่าไปข่าวว่าไปลงทุนอะไรได้กี่ล้านอะไรเงี้ยน่าสนใจนะครับ
เนี่ยตัวต่อไปแหละ
ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ถ้าเป็นติดสแกนหลายวันนะ
ใช่
ถ้าแบบนี้ก็ทรง overbought เรียบร้อยแล้วแหละ แต่แต่ว่าเขามีข่าวเนาะ
ใช่
ที เอส อี ครับ
ราคา สองบาทห้าสิบหก สตางค์ บวก สิบแปด สตางค์ค่ะ
เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานใช่ไหม
ใช่
ครับ Time Frame สิบห้า นาทีก็ เป็นหุ้น high ไปแล้วนะครับ จุด high ก็จะเป็น สองจุดหกศูนย์ นะ ถ้าเบรกไปไปต่อไม่ได้ก็ไม่น่าสนใจ Time Frame Day จะเป็นแบบนี้ครับ
อืม โอเค
จะเป็นแบบนี้ก็คือขึ้นแท่งยาวไปแล้วนะ จุดเบรกจะเป็น สองบาทหกสิบสี่
ค่ะ
ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อครับ จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือตรงนี้ครับ มี banker เข้านะครับตรงนี้
ค่ะ
ก็อาจจะพักลงมาก่อน แล้วก็ค่อยเดินทางต่อก็ได้นะครับสำหรับ
ค่ะ
ที เอส อี ครับ เพื่อนๆก็พี่ๆก็รอตรงจุดหลักที่เราวางไว้นะครับ
ค่ะ ที เอส อี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value และดีอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สองบาทสี่สิบหก สตางค์ แนวต้าน สองบาทหกสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ค่ะ แล้วก็
มีข่าว
ที เอส อี มีข่าวว่าบวกแรง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก็งไตรมาสที่สองโตเด่น รับได้รับรายได้จากโรงไฟฟ้าญี่ปุ่น หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะวัตต์ รุ่นรายได้แตะ สามพัน ล้านบาท ชี้เป้า สามบาทสิบแปด สตางค์ ข่าวจากข่าวหุ้นแล้วก็ Stock Focus News ค่ะ
โอ้โหสาหลายที่ใช่ไหมหลายแหล่งครับ
ได้เลย
ต่อไปตัวนี้หุ้นหุ้นลุ้นดีกลับมาเนี่ย พี อาร์ ที อาร์
พี อาร์ ที อาร์ ราคา เจ็ดบาทห้า สตางค์ บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
ตัวนี้มีจุดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบ นะ แล้วก็ลงมาต่ำสุดรอบนี้ที่ หกบาทเก้าสิบ สตางค์ แล้วก็ขึ้นแท่งกลับตัวขึ้นไปนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือ
ค่ะ
มี banker เข้านะครับ time frame สิบห้า นาที แต่ว่าถ้าไปดู time frame day ของเขานะครับ จะเป็นลงมาต่ำสุดที่ตรงนี้
หกบาท
แถวหกบาทยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ เหมือนจะออกทรง rebound เหมือนกันนะครับสำหรับ
พี อาร์
พี อาร์ ที อาร์ ครับ เพราะว่าลงมาสุดๆแล้ว แล้วก็ยกจุดเบรกแรกจะเป็น เจ็ดบาทสี่สิบห้า ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อครับสำหรับ
ค่ะ
พี อาร์ ที อาร์ ครับ
พี อาร์ ที อาร์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจบริการเฉพาะกิจ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ หกบาทเก้าสิบ สตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดบาทสามสิบห้า สตางค์ค่ะ
ต่อไปนะคะ
ค่ะ
ตัวต่อไปครับ ตัวนี้หล่นลงมาเยอะแล้วนะครับ ที เอส ที เอช
ที เอส ที เอช ราคา เก้าสิบห้า สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ
นี่จุดที่น่าสังเกตก็คือ วันเข้านะ
ใช่ค่ะ
ครับสำหรับ ที เอส ที เอช ลงมาต่ำสุดต้องไปดู time frame day ของเรา ลงจุดจุดต่ำสุดของเขาจะเป็น เก้าสิบสตางค์แล้วก็ยกขึ้นมาเหมือนจะลุ้น
เก้าสิบ
rebound นะ สาม สี่วันแล้วนะครับ สี่วันแล้ว แล้วก็
เล่นเบรกหนึ่งบาท
จุด จุดจุดเบรกแรกก็น่าจะเป็น หนึ่งบาท เก้าสิบแปด สตางค์ครับ
ค่ะ
เบรกแรกนะ เก้าสิบแปด ให้ได้ก่อน แล้วก็ขึ้นไปยืน หนึ่ง บาทให้
ค่ะ
อย่างสง่างามให้ได้ก่อน ถึงจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนนะครับสำหรับ ที เอส ที เอช
ที เอส ที เอช เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
เหล็กๆอืม
มี Value รายได้อยู่ที่ สอง ล้านบาทค่ะ
จ้ะ
แนวรับ เก้าสิบสอง สตางค์ แนวต้าน เก้าสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสอง สตางค์ค่ะ
อืมตะกี้พอเห็นแบบว่าหนึ่งบาทสี่
อืม
มันเยอะไปใช่ไหม
เยอะไป
หุ้นสตางค์ตัวต่อไปครับ King Gen
เคเจน ราคา หนึ่งบาทสิบ สตางค์ บวก เจ็ด สตางค์ค่ะ
ตอนนี้ทรงสวยๆ มากๆเลย
อืม
นะครับก็ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ครับ Time Frame Day จะเป็นทรงตีกลับเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจุดต่ำสุดของเขาจะเป็น เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็ยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลุ้นเบรกที่ หนึ่งบาทสิบสอง สตางค์ แล้วก็จะมีจุดเบรก หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับ
ค่ะ
King Gen หรือว่า K-Gen นะครับ
เคเจน เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
จ้ะ
แนวรับ หนึ่งบาทสาม สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ค่ะ
จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือ มี volume สามสิบสอง ล้านนะ แล้วก็ขายออก สิบเก้า ล้าน แล้วก็มี เอ ที ซี ด้วยนะครับ ทยอยเข้าเก็บ ไอ เอส ไอ ห้าสิบแปด นะครับ แต่ว่าดูทรงหุ้นของเขาตรงนี้จะเห็นว่าเขาลุ้น rebound เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ มี volume เข้านะคะ แล้วก็ ไอ เอส ไอ ก็ดูสวยๆ ครับ เส้น สองร้อย วันจะเป็นหนึ่งบาทห้าสิบห้า สตางค์ ก็คือยังอยู่ใต้น้ำอยู่นะครับ แล้วก็ออกเป็นทรงกลับตัวเหมือนกันนะครับสำหรับ
ค่ะ
King Gen
ต่อไปเป็นหุ้น warrant
อ้าวมีด้วยอ่ะ
มิน
ก็คือ Mint Warrant เจ็ด
มิน warrant เจ็ดราคา สิบสองบาทสี่สิบสตางค์บวกสี่สิบสตางค์ค่ะ
โอ้โห มี volume เข้าเนาะ ก็เลยปิดโดดน่าสนใจแต่ราคาแพงจัง
ใช่
ดู Time Frame Day ก็จะเป็นทรง Sideway Up นะครับ แบบนี้นะครับ ไปรอเบรกที่นี่แหละจุดเบรกของเขาก็คือ สิบสองสี่สิบ
ค่ะ
ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อ ถ้าเบรกไม่ได้ก็หล่นนะครับ แต่ว่าจุดที่เป็นตั้งข้อสังเกต ก็คือ volume เข้าก็จริงแต่ว่า volume ไม่ได้เยอะนะครับ
อืม ค่ะ มิ้น warrant เจ็ดมี value ready อยู่ที่ แปด ล้านบาทค่ะ
จ้ะ
แนวรับ สิบสอง บาทถ้วน แนวต้าน สิบสอง บาท เก้าสิบ สตางค์
นะ
ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบสาม บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งมันไม่ติดเหรอ
อีกตัวหนึ่งคือ
Mint Warrant เก้า เนี่ยพ่อดูว่ามันสวยกว่า Mint Warrant เจ็ดอีกนะ เพราะว่ามันขึ้นมาแล้วมา มันลุ้น มันจะลุ้นเบรกเส้นสองร้อยนะแบบนี้ สำหรับ Mint Warrant เก้านะ
ค่ะ
ของพ่อพ่อดูแล้วมันก็ดูสวยๆดีนะครับลุ้นตีกลับนะครับสำหรับ Mint Warrant เก้า ถ้าถ้าลูกติด Mint Warrant เจ็ด ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพ่อตั้งข้อสังเกตเฉยๆว่า Mint Warrant เก้า มันก็น่าสนใจนะ จุดที่เขาน่าสนใจของเขาก็คือเขาเปลี่ยน sector นะของ Mint ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เปลี่ยนจากอะไรอ่ะเป็นจากอาหารหรือเปล่ามาเป็นโรงแรมอะไรประมาณนี้
อืม ใช่ค่ะ
อ่าถ้าพอจะไม่ผิดนะครับ ก็ถ้าพูดผิดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าเราอ่านแบบผ่านด้วยความรวดเร็วนะครับ
แล้วก็ มิ้น warrant เจ็ดจะหมดอายุการเทรดวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดปีนี้
เดือนเจ็ดก็เดือนหน้าเนี่ยกรกฎา
ใช่ กรกฎาคม
อ่าปกติถ้า เขาจะเลิก เทรดกันเดือนหนึ่งนะลูกมันน่าจะ
ใกล้แล้ว
ใกล้ๆละอ่า
อืม แล้วก็มีหุ้นที่ติดสแกนแต่ไม่ได้ลงก็คือ บี เจ แอล เค เจ ไอ แล้วก็ บี อี ซี ค่ะ
หืม บี เจ แอล อ่ะ
ใช่
เค เจ แอล อ่ะ
เออ เค เจ แอล
อ่า
เค เจ แอลใช่
อ่า มันมันบวกเยอะแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเดินทางเป็นหุ้นเกี่ยวกับน้ำตาลนะ เค เจ แอล ถ้าพ่อจำไม่ผิดนะ
เอ้าไม่ใช่ เค เอส แอล น้ำตาลเหรอ
เอา เค เจ แอล
Engineer
อ๋อ Engineer ใช่ไหมอ๋อขออภัยครับอุ้ยทรงสวยอยู่นะเนี่ย
อืม
แต่ว่า volume ยังไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ
สิบบาท
อ่าลุ้นลุ้นตีกลับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้หุ้นลุ้นตีกลับทั้งหมดแหละ เพราะว่าเซ็ตมันออกทรง rebound นะต่างชาติก็ซื้อเข้าเท่าไหร่ที่ลูกพูด
อืมใช่
ลูกยังไม่ได้พูดใช่ไหม
ต่างชาติซื้อเข้า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
กองทุนด้วยกองทุนเยอะกว่าต่างชาติอีกใช่ไหม
กองทุน ใช่ค่ะ
อ่า กองทุนกลับเข้ามาซื้อ สองพันสองร้อย ล้าน
ใช่
มีโบรกเกอร์ด้วยไหมครับ
มีโบรกเกอร์ด้วยแต่ว่ารายย่อยขายออก
อ๋อโอเคเอาทำกำไรครับเพราะว่าหุ้นมัน rebound ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีข่าวอะไรแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยครับพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับ
ค่ะ
ก็ระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ